ผมนั่งดูเครื่องบินแล้วถามตัวเองสั้นๆว่า มีสายการบินนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน สิ่งที่เราไม่เคยรู้และไม่เคยเห็น ก็ไม่ได้หมายความว่า สิ่งนั้นจะไม่มีอยู่ในโลกนี้ ความขี้สงสัยของมนุษย์จะมีขึ้นเสมอเมื่อเจออะไรใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่อาจไม่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเสมอไป แต่จะเป็นการดีกว่า ถ้าเรามีความสุขไปกับการเรียนรู้
และวันนี้คุณจะได้อยู่กับผม และก็ช่องลองรู้ดูเที่ยว แล้วเราจะเรียนรู้โลกใหม่ไปด้วยกันครับ
ดินแดนอันไกลโพ้นที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ดินแดนที่ผู้คนจะสามารถอยู่อาศัยได้นี้ อันที่จริง ดินแดนแห่งนี้มีผู้คนอาศัยมากถึง 52,000 กว่าคน และการมาเยือนดินแดนแห่งนี้ยังสามารถมาได้ทั้งทางเครื่องบินและทางเรืออีกด้วย มาถึงตอนนี้หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่า เอ แล้วเกาะฟาโรตั้งอยู่ตรงไหนของโลก เกาะฟาโรตั้งอยู่ตอนบนของมหาสมุทรแอตแลนติก ถ้ายังมองเกาะยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเลย เกาะฟาโรตั้งอยู่ระหว่างไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ และอังกฤษครับ เชื่อไหมครับว่าเกาะฟาโรแห่งนี้เป็นประเทศเล็กๆที่ปกครองตนเอง มีสภาเองและกฎต่างๆจะมีการบังคับใช้เอง แต่ในขณะเดียวกันเกาะฟาโรยังขึ้นกับประเทศเดนมาร์กด้วยนะครับ นั่นหมายถึงการปกครองที่เป็นหัวข้อใหญ่ๆขึ้นมาอย่างเช่น การทหาร การเงินบางส่วนยังได้รับความช่วยเหลือจากเดนมาร์กอยู่ รวมไปถึงการมีพระราชินีปกครองคนเดียวกันกับประเทศเดนมาร์กด้วยนะครับว่าง่ายๆ เรื่องภายในจัดการเอง แต่เรื่องใหญ่ๆให้พี่ใหญ่อย่างเดนมาร์กจัดการแทนครับ เพราะฉะนั้นสองประเทศนี้จึงเป็นพี่น้องเข้าออกประเทศได้โดยไม่มีอะไรกั้นครับ เกาะฟาโรไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปนะครับ หากต้องการมาเยี่ยมต้องเช็ควีซ่าให้ดีก่อนนะครับ เรามาว่าเรื่องการเที่ยวของเราดีกว่านะครับ ว่าผมจะพาไปที่ไหนบ้าง พร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ
ตอนนี้ก็มาถึงแฟเออเนี่ยแล้วนะครับผม ก็ได้ผ่านการตรวจเชื้อ ไวรัสโควิดนะครับ แล้วก็ มาเอารถนะครับผมเช่ารถไว้ ก็จะต้องมาเอารถที่ Car Rental Center นะครับ โอ้บรรยากาศสวยมาก อากาศก็คล้ายๆที่เดนมาร์กนะครับ ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เย็นๆนะ ได้กุญแจมาแล้วครับผม เดี๋ยวไปเอารถกันเลยนะ ตื่นเต้นมากจะได้รถคันไหนเอ่ย เหมือนที่ประเทศไอซ์แลนด์เลยครับ คล้ายๆนิดนึง อากาศแบบสดชื่นมาก สุดยอดมากเลยอ่ะโอ้น้ำตกดูดูดู นู่นนู่นนู่นน้ำตกครับผม เห็นไหม เดี๋ยวขี่ไปขี่ไปก็จะเจอน้ำตกอ่ะ นี่เจอแล้ว สีฟ้า มาซื้อปลานะครับผม ปลาแห้งคืออร่อยมากชอบมากนะครับ อันนี้จะกรอบๆนะ มันจะมีสองแบบ อันนึงจะเป็นแบบ หยาบๆนิดนึงเนาะ
การขี่รถเที่ยวบนเกาะนี้ดูเหมือนจะเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกสบายมากที่สุดแล้วครับ การขับขี่นอกจากจะต้องค่อยๆขับนะครับ เพราะด้วยที่อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในขณะที่ขับขี่แล้ว เราจะต้องคอยระวังเจ้าถิ่นด้วยล่ะครับ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของหมู่เกาะไกลขนาดไหน ลึกลับปานใด เราก็ยังจะสามารถเห็นแกะและห่านเหล่านี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นลืมความเหงาไปได้เลย คุณจะมีเพื่อนอยู่ทุกที่อย่างแน่นอนครับ เมืองหลวงของหมู่เกาะฟาโรนี้นะครับ มีชื่อว่าทัวร์เฮาน์และมีประชากรอาศัยอยู่ราวๆ 20,000 คนครับ ด้วยความที่เกาะฟาโรตั้งอยู่กลางมหาสมุทรอย่างโดดเดี่ยวนี้ทำให้ภูมิอากาศบนเกาะแปรปรวนได้ตลอดเวลา ในวันเดียวอาจมีทั้งลม ฝน และแดดออก อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีนั้นจะอยู่ที่ 5-8 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่แค่ 13 องศาในเดือนสิงหาคม และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 1 องศาในเดือนธันวาคม ถึงเดือนมีนาคม สิ่งแรกที่ต้องทำใจเมื่อมาเยือนเกาะฟาโรแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือฝนที่อาจตกได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะจากเดือนกันยายนถึงเดือนมีนาคมนะครับ ค่าเฉลี่ยน้ำฝนที่ตกต่อปีนั้นเท่ากับ 1,521 มิลลิเมตรเลยทีเดียว หากยังไม่ทราบว่าเยอะขนาดไหนนะครับ ผมจะบอกในภาษาง่ายๆ ว่าใน1เดือนนั้น เราจะได้รับแสงแดดเฉลี่ยเพียง 4-6 วันเท่านั้น เฮ้อ ผมอยู่บนเกาะ 7 วันนะครับ แต่เห็นแสงแดดประมาณแค่ 2 ชั่วโมงเองครับ เพราะฉะนั้นหากคุณได้เจอวันที่ฟ้าคลึ้ม แต่ฝนไม่ตกแล้วล่ะก็ นั่นถือว่าคุณโชคดีแล้วล่ะครับ แต่ทว่าในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมนะครับ ฝนจะน้อยกว่าและเหมาะแก่การมาเที่ยวมากกว่านะครับ จะว่าไปนะครับ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความน่าเบื่อของอากาศนี้ ยังมีความสวยงามที่อาจไม่เห็นในช่วงซัมเมอร์ก็เป็นได้นะครับ ฝนที่เทลงมาได้สร้างศิลปะแขนงหนึ่งขึ้น ประติมากรรมแห่งน้ำที่โดดเด่นที่สุดนั้นจะอยู่ในช่วงฤดูกาลนี้
โอ้โห ตรงนี้ไม่ต้องบอกนะครับ เปียกแน่นอน โอ้ และนี่ก็คือน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดนะครับใน Faroe Island นะครับผมหรือเกาะฟาโรนะครับ สวยงามมากนะครับ มี2ชั้นนะ ชั้นที่เราเห็นเนี่ยเป็นชั้น จะเรียกว่าชั้นที่2ก็ได้นะ เพราะข้างล่างเนี่ยก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ เราลงไปไม่ได้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากชั้นนี้เนี่ยก็จะ มีอีกชั้นหนึ่งนะครับ อยู่ข้างบนสุด ว้าว สุดยอดมาก แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดผมยืนอยู่ตรงนี้อีก5นาทีนะ ผมต้องเปียกหมดเลยนะครับ เปียกไปแล้ว เห็ดก็มีนะครับทุกคน <laughs> ไม่รู้เห็ดอะไร ตอนนี้คือ พยายามมากครับ <laughs> พยายามจะไปชั้นที่2นะ แต่ว่า ผมจะต้อง เดินลัดเลาะเพราะว่าตรงนี้มันทางชันนะ มันขึ้นไป ไม่ได้ครับ มีแต่หิน เนี่ยทางมาอย่างนี้เลยครับ ทรหดมาก ฝนก็ตก ตกไม่หยุดเลยอ่ะ เปียกหมดแล้ว เจอทางคนเดินแล้วครับ น่าจะอยู่ ขึ้นไปทางนี้แหละ โอ้ย อ้าว ตรงนี้เปล่าวะ มีรอยคนแสดงว่าใช่แล้ว ให้ข้าพเจ้าเดินขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยนะ อ๋อ ฟ้าดิโถ แม่เจ้า เป็นการเดินทางที่ ทรหดมากครับ ผมเปียกหมดแล้ว <laughs> โอ้โห ก้อนหินอย่างใหญ่เลย อันนี้เป็น น้ำตกชั้นที่2นะครับผม เจอคนแล้ว น่าจะมาถูกทางแล้วล่ะครับ ที่ทรหดเนี่ยไม่ใช่เพราะหนาวนะครับ แต่ฝนตก คือผมเปียกหมดแล้ว นะ แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องมาเดินอย่างนี้ เอากวาง เอ้ยไม่ใช่กวาง แกะ เจ้าของมูลเขาอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ นี่ อ่ะเหยียบขี้แกแล้วเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วโอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ย <laughs> จะตกไหมเนี่ย เราต้องมาถึงสิ อ๋อนี่ชั้นที่สองเมื่อกี้ที่เราถ่ายดูนะครับมันจะอยู่ชั้นแรกนะ แต่ตอนนี้อยู่ชั้นสองแล้วครับ เมื่อยดิ อ๋อน้ำตกหน่อยก็มี แล้วผมจะพาเบิ่งน้ำตกหน่อยก็นะครับ นี่ น้ำตกน้อย สวยสวย ตกใหญ่อยู่โน่น โอ้ยเหนื่อย ตัวรถบัส เป็นดินแดนแห่งแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ มันคนละโลกที่เรารู้จักเลยครับโอ้โหอันนี้ไม่ได้ใช่เป็น slow motion นะครับ นี่เป็นชั้นแรกที่เราถ่ายเมื่อกี้เนาะอะไรก็ไม่รู้ครับแดงสวยมาก โห พันไหนเนี่ย <laughs> ถามว่าเราต้องแลกมาด้วย ความเป็นไข้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับโหผมนึกว่าชั้นสองมันจะเล็กนะแต่มันไม่เล็กเลยครับผมมันใหญ่มาก นะถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะเสี่ยงนิดนึงเนี่ยก็มุดเข้าไปข้างล่างก็ได้นะแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน่าจะไม่แนะนำเพราะว่ามันน่าจะอันตรายพอสมควรครับผม เปียกหมดเลย นี่เป็นชั้นที่ 2 ของน้ำตกฟอสโซนะครับผมน้ำตกที่ว่านี้นะครับเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดใน Faroe Islands แล้วนะครับผมซึ่งก็มี 2 ชั้นด้วยกันนะชั้นใหญ่ๆนะครับผมส่วนชั้นข้างล่างที่อยู่ ติดกับทะเลเนี่ยเขาก็จะ เล็กกว่านี้นะครับผมก็จะเป็นลำธารลงไปนะครับแต่ว่าชั้นที่สวยงามเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับผมถามว่าอุปกรณ์การใส่เสื้อผ้าอย่างนี้เตรียมตัวมาไหมไม่ได้เตรียมตัวเลยครับเพราะว่า ตอนขับออกมาเนี่ยก็ฟ้าสว่างนิดนึงนะแล้วฝนไม่ตกนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจำไว้เลยว่าถ้าเกิดมา Faroe Islands เนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับผม การเตรียมตัวที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นต้องใส่เสื้อผ้าที่หนานิดนึงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะต้องใส่ที่มันกันน้ำกันลมกันฝนได้ด้วยนะครับโชคดีวันนี้ไม่มีลมเท่าไหร่นะครับมีแต่ฝนอย่างเดียวจะเห็นได้ว่าผมไม่มีถุงมือเลยแสดงว่ามันไม่ค่อยหนาวนะครับอุณหภูมิก็น่าจะอยู่ที่8องศา9องศามั้งผมคิดว่านะถ้าเกิดใครมานะครับอย่าลืมเตรียมตัวมาดีๆอย่าให้เหมือนผมนะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะกลับไปนอนเป็นไข้ที่บ้านก็ได้นะ ไปได้เวลาลงแล้วครับผม เพราะว่าเปียกไม่รู้จะเปียกไงแล้วนะเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะ เดินกลับของเรานะครับก็จะเป็นทางเดินแบบ แกะนะครับผม แกะเขาก็จะพยายามทำเป็นร่องเป็นร่องนะเพราะว่ามันเป็นที่ชันใช่ไหมครับเวลาเขาเดินเนี่ยเขาก็จะเดินแบบ เป็นขนานไปกับภูเขานะครับเราก็จะเดินตามนี้ไปนะครับแล้วก็จะเต็มไปด้วยมูลของเขานะ <laughs> เขากินแต่หญ้านะมันก็จะไม่มีกลิ่นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยทางเดินเนี่ยผมลื่นล้มหลายสองรอบแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้ลื่นแบบ <laughs> ล้ม เกือบโดน ที่ของแก เกือบแม่นเนาะครับ เอามือพาดเลยว่าหันครับ เอามือพาดขี่แกเลยว่าหันเกือบเนาะครับอยู่ข้างๆ โอ้ยว่ะ ก็จะเหม็นๆขี่แกกลุ่มทีบแล้วนี่ ผมกับบ่หูจักเนาะอาจจะทับแล้วแต่ของบ่หูโตซื่อๆก็ได้บ่นี่ จังไหนก็จังไหนแล้วนะครับให้จมซะถอนนะครับ ว่าฝนประเทศอันนี้ โอ้โหจะคว่ำเนาะ เศร้าตกตอนที่คนจะกลับแล้วนะครับ บางหันนะ ที่ท้ายรูปนี้ออกมาได้บ่บุนี่ ตัวเดิมนั่นแหละเนี่ย ตอนมาก็เจอ นะตอนกลับก็ยังเจออีก สวัสดีครับ กลับแล้วนะ เคี้ยวตลอดขี้เยอะด้วยแก ไปแล้ว ตรงอื่นไม่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้แหละเนี่ย ตรงที่จะลงนี่แหละ <laughs> หน้าผานี่แหละ เดี๋ยวนะ เราประมวลผลก่อน มาทางนี้นะครับ แล้วก็ลงมาทางนี้ จริงๆตอนขึ้นง่ายกว่าตอนลงนะ เอาจริงๆ ตอนขึ้นอ่ะ มันใช้แรงก็จริงครับ แต่ว่า มันยังเกาะได้นะ แต่ว่าตอนลงเนี่ย เราต้องตามแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมครับ เราลงแบบนี้ดีกว่า อย่าขยับนะหิน เด็กๆที่ดูนะครับผม แต่ว่าช่องผมเนี่ยปกติไม่ค่อยมีเด็กนะ <laughs> ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ใครก็ตาม นะ การทำแบบนี้ นะ การทำแบบไหน ใช่ไหม การแบบ ทั้งวิ่งทั้งแบบ ต้องถือกล้องถืออุปกรณ์โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผม ยังไงก็ต้องเซฟไว้ก่อนนะครับ ชีวิตเรามีค่านะ อย่าประมาทเลยนะครับ อ๋อนั่นเห็นไหมเห็นไหม ความประมาทคือ ที่มาของหายนะ <laughs> นะ ไม่ประมาทดีแล้วครับผม อย่าเหมือนผม อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะ จริงๆเราเดินลงไปตรงนี้เลยก็ได้นะ ผมว่า หรือจะเดินไปตามทาง เพราะว่ามันต้องอ้อมไปไกลมากครับ เอางี้แล้วกัน ไปทางนี้แล้วกันเนาะ โอเค ผ่านมาได้แล้วก็ ยังชั่วนะครับ โอเค จะถึงแล้วนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงรถแล้วก็คงจะต้อง ขับรถกลับนะครับผมก็คือเป็นทางนู้นนะ กลับไปทางนู้นนะครับ แล้วก็อาจจะไปซื้ออาหาร แล้วก็คงจะ พักผ่อนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีกิจกรรมอะไรนะครับ จะไปทำอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมขอลงไปให้มันแบบปลอดภัยก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมาว่ากันนะครับผม ถ้าเกิดมี คลิปของวันพรุ่งนี้แสดงว่าผมยังอยู่นะ <laughs> โอเคนะ ไปแล้วครับ นี่ เดินลงอย่างนี้เลยแหละ ชันระดับหนึ่ง แต่เราทำได้ เราเบี่ยงๆอย่างนี้เอานะครับ เนี่ย ลงอย่างนี้เอา ถ้าเกิดหัวทิ่มลงเนี่ย มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์แบบ <laughs> กลิ้งไปตามแรงโน้มถ่วงได้นะครับ สบายนะตรงนี้ โอเค เมื่อกี้นะครับผมก็พยายามขึ้นไปข้างบนนะอีกฝั่งนะครับปรากฏว่าเมฆมันลอยมาตลอดนะครับผมก็มีบางช่วงที่มันหายไปนะเมฆแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มาอยู่ดีนะครับทุกๆ3-4 นาทีอะไรอย่างนี้ครับทุกคนครับ ผมเจอกระต่ายด้วย กระต่ายอยู่บนภูเขาเนี่ยแหละ ไปยังไงจะได้ไม่ลื่นเนี่ยโอ๊ยโอ้โห โอ้ยตรงนั้นมีน้ำตกด้วยครับผม มานี่เร็วๆ ไม่อย่าทำกล้อง <laughs> พวกแกไม่ต้องมา